สวัสดีจ้า เปิดกล้องมาก็ได้ยินเสียงวือเลยบ่ค่ะ เห็นบ่ ฟดอยู่ในกระทะนี่ค่ะ มื้อนี้พากินนะคะ พาเฮ็ด บ่ได้พาเฮ็ดสิ เอามาอวด แกงอ่อมเนื้อใส่ผักรวมนะคะเด้อ มีบักอึ มีบักเขือลาย มีเห็ดชาปิยองนะจ๊ะ แซ่บแซ่บ คุณเห็นบ่ โดด เดือดพุดๆๆๆ อยู่ในกระทะนี่ค่ะ เริ่มคลิปมาก็ได้ยินเสียงแล้วแม่นบ่คะ เสียงเดือดเนาะ เห็นบ่ อือดืดๆ นี่เสียงลมมันเป่าอันอากาศเด้อค่ะ ข้างบนดูดอากาศเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮ็ดกับข้าวเราก็จะเปิดเครื่องดูดอากาศ เนี่ยค่ะ คิดอยากกินอ่อมเนื้อนะคะ อ่อมเนื้อข้นๆ ใส่อัน เอิ้นหยังล่ะ ข้าวคั่วหลายๆ แซ่บๆ ค่ะ ไปค่ะ ไปจัดใส่จาน จัดใส่ถ้วยได้เลยจ้า มาก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ข้าวเหนียวจ้ำฮ้อนๆ ไปเลย แซ่บๆ ค่ะ ก็บ่ได้พากินนะคะ เอามาอวดซื่อๆ เนาะ แบบว่าสภาพมันบ่ทันได้นะจ๊ะนะ ว่าอาบน้ำบ่ทันอาบ เวียกบ้านบ่ทันแล้ว <laughs> ไปค่ะ จ้ำเข้าไปค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ แกงก็ร้อนๆ แซ่บค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ติ๊กด้วยเด้อ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า ขอตัวจ้ำต่อก่อน